พอเราเข้ามา ในชั้นสองถ้าเมื่อกี้เราเห็นเราจะแบ่งโซนที่สวนโมกจะแบ่งโซนออกเป็น3โซนชั้นสองนะ ส่วนเราพูดถึงอะไรมีโซนปริยัติคือตรงนี้แหละที่เราจะคุยเรื่องปริยัติกันก็ว่าด้วยเรื่องของอิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาทเป็นหลัก อันที่สองโซนอะไร
ปฏิบัติ
ปฏิบัติก็คือห้องปฏิบัติธรรม
นิพพาน
ค่ะ
ห้องปฏิบัติธรรมเลยตัวแทนห้องส่วนอันนี้มันชื่อห้องว่า
นิพพานชิมลอง
นิพพานชิมลองจะต้องเป็นปฏิเวทละ
นิพพานชิมลอง
อืม
ก็คือชิมลิ้มลองรสนิพพานพระนิพพานเพราะฉะนั้นก็คือชั้นสามในชั้นเนี่ยเราก็คือจะมีสามอย่างก็คือพระสัทธรรมสามภพเลยคราวนี้พอเราพาเดินเข้ามาตรงนี้สิ่งที่เราจะนำก่อนจะนำภาพนี้เพราะมันยาวใช่ไหม
ค่ะ
ผมก็จะอธิบายภาพสวนก่อนเพราะว่าท่านอาจารย์เนี่ย พุทธทาสท่านจะชอบสวนเซนที่สวนโมกที่ชัยยาด้วยท่านสร้างไว้ค่อนข้างหลายอย่างที่เป็นเซนที่นู่นเนาะมีสวนเซนบนเรือมีสวนเซนอยู่บนทางขึ้นเขาพุทธทอง ก็มี แล้วท่านก็บอกให้ไปฟังก้อนหินพูดได้ คราวนี้เราก็เลยจำลองมาตรงนี้ก็คือว่า เราจะเห็นต้นไม้4 8ต้น ต้นนี้คือต้นโมกหมดเลย โมกโมกก็เหมือนมาเปรียบเราเสือนมาถึงสวนโมกโมกแปลว่าอะไรหลุดพ้นแปลว่าเกลี้ยง โมกแปลว่าหลุดพ้นแปลว่าเกลี้ยงก็เหมือนเปรียบเสมือนบุคคลที่หลุดพ้นแล้ว8จำพวก
อืม
ก็คือโมกขะ ใช่โมกขะก็คืออะไรก็คือโสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลสกิทาคามีมรรคสกิทาคามีผล อนาคามีมรรคอนาคามีผลแล้วก็อรหันต์ อะไร
มา
อรหันตมรรคอรหันตผล แล้วเขาไปอยู่ตรงนู้นน่ะเห็นไหมเขาไม่โดนฝนโดนแดดเลย อันนั้นเราจำลองไว้ว่าเป็นศาลาอะไรนิพพาน
อ๋อ
นิพพานก็แปลว่านิพพานแปลว่าอะไรสงบเย็น
เย็น
สงบเย็น
อืม
แดดจะมาฝนจะตกก็ไม่ต้อง ฟ้าร้องก็ไม่ถึงเพราะเขาหลบอยู่ภายใต้
อืม
ศาลาเรียบร้อยแล้วน่ะคือศาลานิพพานนี่เป็นตัวแทนการอธิบายธรรมะ แบบการใช้พื้นที่ส่วนพอเห็นก้อนหินเซนเนี่ยเราก็จะพาเขาดูว่าโอเคเซนจัดสวนสวยไหม
ก็ สวย
สวยเรียบๆแล้วที่อื่นมันจัดแบบนี้ไหม
เรียบ
ไม่
มันไม่เหมือนกันบางคนก็บอกว่าอันนี้ดีอันนู้นไม่ดีจริงๆแล้วมันเป็นไปตามอะไร เป็นไปตามใจ หรือกิเลสของคนที่อยากว่าโอ้ตรงนี้หินนี้แปลกไปนะหินตรงนี้เหมือนเราอ่ะเราชอบจะไปจัด
อืม
ออกไปข้างนอกอ่ะออกไปวางคนว่าคนนี้ทำไมไม่เป็นแบบนั้น
อ่า
คนนั้นทำไมไม่เป็นแบบนี้จริงๆแล้วใคร
อืม เรา
จริงๆแล้วเรา <laughs> ค่ะ
เราใจเราเนี่ยนี่คือเซน เซนก็คืออยู่ภายในกลับมาดูตัวเองกลับมาดูตัวเองท่านบอกให้อยู่นิ่งๆแบบข้าเสียบ้างฟังก้อนหินพูดได้
อืม
แล้วหินนี้มีกี่ก้อนเราก็จะหลอกเขานับใช่ป่ะ10เท่าไหร่11ดูดีๆนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวให้พี่อ้อมไปนับให้
เจ็ดแปดเก้าสิบ
12 12คืออะไร ธรรมะเลข12
กรรม
อะไรนะครับ
ค่ะ
คำ12 12ก็คืออาการ12 11ห่วงโซ่10 12ห่วงโซ่10 12ห่วงโซ่10 11 11ห่วงโซ่12อาการก็คือเรื่องปฏิจจสมุปบาท
ค่ะ
ที่เรากำลังอธิบายเราก็บอกว่าโอเค เราก็พามาอธิบายไม่เลือกไม่เชื่อนับช่องดู
แล้วก็ลิงก์กลับมาที่ภาพ ไม่ใช่แบบช่อง
อวิชชา1สังขาร2วิญญาณ3นามรูป4สลายตนะ5ผัสสะ6เวทนา7ตัณหา8อุปาทาน9ภพ10ชาติ11ชรามรณะโสกปริเทวะทุกขโทมนัส12จบเรียบร้อย11ห่วงโซ่12อาการก็คือ